Razer เปิดตัวหูฟังใหม่ในชื่อ Hammerhead True Wireless ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยตัวหูฟังเป็นแบบ In-Ear มาพร้อมกับระบบตัดเสียง Active Noise Cancellation และไฟ RGB แบบ Razer Chroma จุดเด่นของ Razer Hammerhead True Wireless สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเราใช้งานโหมด Gaming จะลดค่าความหน่วงของสัญญาณได้ต่ำสุด หกสิบ มิลลิวินาทีเลยทีเดียว เวลาเล่นเกมหรือจะดูหนังก็จะไม่มีการ delay เลย แล้วก็มีระบบตัดเสียงแบบ Active Noise Cancellation ที่จะเหมือนกับหูฟัง High End เลยทีเดียว ในส่วนของสีสันที่จะเป็นเอกลักษณ์ของหูฟังตัวนี้เลย โดยเป็น RGB แบบ Razer Chroma กว่า สิบหกจุดแปด ล้านสี รับรองไม่เหมือนใครแน่นอน ต่อมาจะเป็นการใช้งานของหูฟังที่จะได้สูงสุด หกจุดห้า ชั่วโมง และตัวเคสชาร์จเพิ่มได้อีก ยี่สิบหก ชั่วโมง รวมเป็น สามสิบสองจุดห้า ชั่วโมง ผ่านมาตรฐานกันน้ำแบบ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ที่จะใช้ออกกำลังกายและก็ตากฝนได้นิดหน่อยครับ โดยสรุปสเปคคร่าวๆคือ ระบบตัดเสียง Active Noise Cancellation มีไฟ Razer Chroma RGB Low Latency Mode หกสิบ มิลลิวินาที รองรับ Google Fast Pair จุกหูฟังแบบ In-Ear ตัวหูฟังใช้งานได้ต่อเนื่อง หกจุดห้า ชั่วโมง เคสชาร์จเพิ่มได้อีก ยี่สิบหก ชั่วโมง มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ และการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth ห้าจุดสอง โดย Hammerhead True Wireless สองพันยี่สิบเอ็ด มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ หรือราวๆ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษี และที่สำคัญคือยังไม่เข้าไทยตอนนี้นะครับ